สวัสดีครับอยู่กับผมอรรจกรนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวโช้คหลังนะครับโช้คพอร์ตนะครับ จัดมาใหม่ครับ มาดูกันครับ นี่ครับ สูง 320 มิลนะครับ ก็ทรงก็ได้อยู่นะครับ ผมว่า แบบท้ายเชิดๆเลยครับ เวลานั่งก็ประมาณนี้ เรามาดูความ นุ่มของโช้คนะครับ ว่ามันจะ ซับดีไหมครับ ดูครับ ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ครับ มันจะปรับได้อยู่นะครับ แบบปรับนุ่มปรับแข็งนะครับ แต่ผมปรับไม่เป็นครับ ก็สีเดียวกันหมดแก๊งเลยครับ มาดูครับคันนี้ อันนี้ก็สีเหมือนกันนะครับ แต่ ต่ำกว่าของผมนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ นี่นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ คันนี้ก็ได้ไปเปลี่ยนเบาะมานะครับ เป็นแบบทรงเรียบนะครับ แต่ทรงสวยกว่าเดิมนะครับ อันนี้เหมือนกันครับ เบาะยี่ห้อเดียวกันเลยครับ ก็ ฝนจะตกแล้วนะครับ มาดูคันของผมครับ นี่นะครับ ตอนใส่ลืมถ่ายให้ดูนะครับ ก็เลยต้องใส่แล้วค่อยมาถ่ายครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปหน้า ว่าจะเปลี่ยน อะไรต่อไปก็รอติดตามได้นะครับ แต่รถผมยังขับไม่ได้นะครับ เพราะว่าหางปลามันขาดครับ เป็นน็อตพอร์ตมันจะอ่อนนะครับ เวลาออกตัวมันแบบ รถกระชากแรงครับ แล้วก็ มันขาดครับ ต้องซื้อใหม่ครับ นี่ครับที่มันขาดออกไปครับ นี่ครับ มาฟังคันนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ มาดูคันต่อไปครับ มาดูคันนี้ครับ เนี่ยครับท่อเจ็ด ขายพายุนะครับ ฟังเสียงนะครับ เป็นไงครับ มีแต่คันลั่นๆเลยครับ คลิปนี้อาจจะ ถ่ายไม่ยาวนะครับ เพราะว่า ฝนจะตกแล้วนะครับ ดูครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ รอชมคลิปหน้าครับ จะเปลี่ยนอะไรต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ